นี่ เสร็จจากตรงนี้แล้วอ่ะ ต้องไปทำงานบ้านทุกอย่างเลยนะ ทั้งซักผ้า ล้างจาน ทำกับข้าว กวาดบ้านถูบ้าน เธอต้องทำทั้งหมดนี้ เข้าใจไหม คุณแม่คะ แต่ว่ามันเยอะเกินไปนะคะ ฉันให้เธอทำแค่นี้อย่ามาทำเป็นบ่นน่ะ แกมันก็แค่ลูกเลี้ยง เป็นแค่ลูกติดของคุณชัดชัย แล้วอย่ามาเทียบกับลูกสาวของฉันนะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำให้เดี๋ยวนี้เนี่ยแหละค่ะ เฮ้อ ชีวิตฉันมันแย่จริงๆ ช่างเถอะ รีบๆทำ จะได้รีบพัก จะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆ วันนี้จะทำอะไรทานดี เอาเป็นสเต็กปลาซาบะละกัน อืม นึกแล้วน้ำลายไหล จะว่าไป ฉันอยากมีอิสระจัง พอฉันทำงานพิเศษหาเงินได้ แม่เลี้ยงก็จะมาขอไปหมด จนตอนนี้เงินเก็บฉันแทบจะไม่ค่อยจะมีแล้ว นานันทา คุณแม่ คือว่ามาทานข้าวได้แล้วค่ะ โอ้เรียกฉันเหมือนหมาใช่นะ คุณแม่คะ คือว่า พรุ่งนี้หนูอยากไปช้อปปิ้งอะค่ะ ได้สิจ้ะลูก เงินที่ไถมันมายังอยู่อยู่เลย วันนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งกับลูกสาว ไม่ต้องตามมานะ เฝ้าบ้านนั่นแหละ เป็นแม่เลี้ยงที่ใจร้ายกับฉันจัง ฉันแค่อยากไปด้วยเองนะ ถึงจะบอกแบบนั้นก็เถอะ แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อ้าว นี่ ขอเงินหน่อยสิ ไม่ได้จริงๆค่ะคุณแม่ เงินหนูหมดแล้วค่ะ จะหมดได้ยังไงเมื่อวันก่อนแกยังให้ฉันอยู่เลย ก็คุณแม่เอาไปหมดแล้ว มันจะมีได้ยังไงล่ะคะ ก็นั่นน่ะสิ แกคงงกเอาไปเปย์ผู้ชายละสิ ฉันมาขอเงินแค่พันสองพันให้ไม่ได้เหรอ นี่ เอามาเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้เอามา คุณแม่ หนูเจ็บ ฉันบอกให้เอามา แกก็เจ็บอย่างเงี้ยแหละ ถ้าแกไม่ยอมเอาเงินมา เร็วๆ คุณแม่คะ แต่หนูไม่มีเงินแล้วจริงๆค่ะ คุณแม่ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณแม่ อืม ได้ ถ้าแกไม่มีนะ ก็ย้ายออกจากบ้านฉันไปเลย ไปไกล ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ถ้าแกกลับมานะ <laughs> หนูไปก็ได้ค่ะ ไม่ได้ดีเลยฮะ ฉันจะทำยังไงดี บ้านก็ไม่มี <sighs> อ้าว หนูอินลา ทำไมวันนี้มาร้านพี่แต่เช้าเลยจ๊ะ โดนสองแม่ลูกนั่นน่ะใช้ให้มาซื้อกาแฟเหรอ เออเปล่าค่ะ หนูโดนไล่ออกจากบ้าน อ้าว แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ อินลา เอางี้ งั้นหนูมาทำงานให้พี่นะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้อยู่อพาร์ตเมนต์ ฟรีๆเลย จริงเหรอคะ เออ เออ ขอบขอบคุณมากเลยนะคะ พี่บารตี ขอบคุณจริงๆค่ะ หนูไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นคนใจดีอย่างนี้ แหม มันไม่ขนาดนั้นหรอก เฮ้ย อืม แต่ว่าพรุ่งนี้ย้ายไปอยู่ได้เลยนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะจัดแจงเรื่องของเรื่องเฟอร์นิเจอร์ให้เอง เออมันเยอะเกินไปนะคะ ไม่เยอะหรอกน่า เออ ที่นี่น่ะเหรอ กว้างไปปะเนี่ย อพาร์ตเมนต์ของพี่มาราตี กว้างกว้าง โอ้ มีฝักบัวไว้อาบน้ำด้วย ฉันเคยอาบน้ำแต่กับขัน ว้าว มีเครื่องซักผ้าแบบทันสมัยด้วยดิ โอ้โห เขานั่งแบบยกสูงกันแล้วเหรอ บ้านฉันยังนั่งราบอยู่เลย เออ ช่างมันเถอะ แล้วห้องต่อไปล่ะ ห้องอะไร ว้าว เหมือนจะเป็นห้องรับแขกห้องทานข้าวนะ โอ้ ซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เย็น ในตู้เย็นน่าจะมีของอยู่ ไปห้องนอนดีกว่า ว้าว ตรงนี้มีทีวีให้ดูด้วย เจ๋งสุดยอดไปเลย เป็นระเบียงที่เห็นวิวชัดเจนเลยนะ อืม หืม ตรงนี้มีเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ สุดยอด สุดยอด อะ ว้าว เตียงน่านอนจัง ฉันอยากเริ่มงานเร็วๆแล้วสิ เฮ้อ มันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งเลย มีความสุขกว่าตอนที่อยู่บ้าน พ่อเยอะเลยอะ ฮึ เฮ้ย ตื่นเช้ามาก็ไม่รู้จะทำอะไร กินข้าวดีกว่า จะได้รีบไปทำงาน เฮ้ย อืม อร่อย อืม ตั้งใจทำงานดีจังเลยนะ อินลา ก็หนูกลัวพี่ไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์นี่คะ พี่ไม่ไล่หนูหรอกจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นชีวิตที่มีความสุขมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยเอาไว้ หนูคงไม่มีบ้านอยู่ แหม ไม่เป็นไรจ้ะ ตอนนี้หนูยิ้มได้แล้วสินะ <laughs> ใช่ค่ะ ชีวิตคนเรานี่ก็เหมือนฟ้าหลังฝนเลยนะคะ ตอนแรกๆ ไม่มีความสุข แต่พอมาหลังๆ มันมีความสุขซะงั้น ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับละครสั้นเรื่องฟ้าหลังฝน วันนี้เสียงอาจจะแหบนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ